วันนี้มีเรื่องขอคำแนะนำเกี่ยวกับบันทึกการซื้อป้ายทะเบียนรถเลขสวยต่อจากบุคคลธรรมดาไม่ได้ซื้อพร้อมตัวรถอยากทราบว่าจะบันทึกอย่างไรและผู้ขายถือเป็นเงินได้ประเภทไหนอาจารย์คะลูกค้าได้ซื้อบ้านราคา สิบสอง ล้านแต่ไม่ได้แจ้งบัญชีเป็นเวลา สิบ ปีแล้วจะทำอย่างไร วันนี้มีเรื่องขอคำแนะนำเกี่ยวกับบันทึกการซื้อป้ายทะเบียนรถเลขสวยต่อจากบุคคลธรรมดาไม่ได้ซื้อพร้อมตัวรถอยากทราบว่าจะบันทึกอย่างไรและผู้ขายถือเป็นเงินได้ประเภทไหนขอขอบคุณอาจารย์ค่ะ ก็การซื้อทะเบียนเลขรถสวยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของบริษัทเนาะถ้าซื้อแล้วเก็บไว้ที่บริษัทก็ยังถือเป็นสินทรัพย์อื่น นะครับก็คิดค่าเสื่อมไปเนาะค่าเสื่อมไป ก็สมมุติว่าซื้อมาห้าล้านก็ถือเป็นสินทรัพย์ห้าล้านนะครับแล้วก็ถ้ายังไม่ได้ใช้ นะครับก็ อ่าก็เรียกว่าทรัพย์สินที่มันไม่เสื่อมค่านะครับก็ไว้ก่อนเป็นทรัพย์สินแต่เมื่อไหร่ที่เอาทรัพย์ทะเบียนนั้นน่ะมาใส่ไว้ในรถเนี่ยนะครับก็รวมเป็นส่วนหนึ่งของรถถ้าเป็นรถยนต์นั่งนะครับก็คำนวณได้แค่หนึ่งล้านบาทรวมกับตัวรถนะครับฉะนั้นอันนี้ผมเคยไลฟ์ไว้เหมือนกันเรื่องทะเบียนเลขสวยนะครับก็ฝากไปดูฉะนั้นเบื้องต้นก็บันทึกไว้เป็นทรัพย์สินแต่ถ้าไปใช้คู่กับรถยนต์นั่งเมื่อไหร่มันก็มีมูลค่าทำภาษีเนี่ยนะครับหักค่าเสื่อมได้ก็คือรวมจากตัวรถแล้วเนี่ยก็ถ้าเป็นรถยนต์นั่งก็ไม่เกินหนึ่งล้านเท่านั้นเอง นะครับ แต่เวลาขายเนี่ยต้องระวังนะครับ เพราะอาจจะต้องขายตามราคาตลาดแล้วก็มี vat ด้วย ส่วนผู้ขายถือเป็นเงินได้ประเภทไหนก็ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็เงินได้สี่สิบวงเล็บแปด นะครับสี่สิบวงเล็บแปด อาจารย์คะลูกค้าได้ซื้อบ้านราคา สิบสอง ล้านแต่ไม่ได้แจ้งบัญชีเป็นเวลา สิบ ปีแล้วจะทำอย่างไรก็ต้องปรับปรุงรายการนะครับแล้วก็ไปบันทึกทรัพย์สินเข้ามานะไปบันทึกทรัพย์สินเข้ามาลองปรึกษาผู้สอบบัญชีดูนะครับว่ารายการนี้จะแก้ไขอย่างไรนะครับก็มีหลายครั้งนะครับที่ลูกค้าซื้อในนามบริษัทแต่ไม่ได้บันทึกเอาบัญชีเอาไว้แล้วก็เอาเงินบริษัทไปใช้ นะครับ ก็ต้องมีการปรับปรุงบัญชีเนาะ